อืมอ๋อสวัสดีค่ะ วันนี้น้องมารีมาที่คลองบางกอกน้อยนะคะ เป็นร้านคาเฟ่ค่ะ ริมคลองด้วยนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ ก็เป็นอย่างนี้นะคะ นี่ อันนี้น้องนี่กำลังกินเค้กมะพร้าวนะคะ ข้างบนน่าจะเป็นพวกชีส ตรงนี้น่าจะเป็นวิปครีมนะคะ ข้างล่างจะเป็นอย่างนี้นี่ นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ แล้วกาแฟนะคะก็ราคาแพงไปหน่อยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้กาแฟนะคะ ก็ ราคาแพงไปหน่อยนิดนึง แต่ว่าเค้กอร่อยนะคะ เป็นเค้กมะพร้าวมีบานอฟฟี่ด้วยนะคะ แล้วก็มีชีสเค้กถ้าเพื่อนๆชอบกินเค้กนะ เขามีน้ำมาเสิร์ฟแล้วก็อันนี้ นี่ ส่วนอันนี้ก็เป็นโกโก้ค่ะ โกโก้จะมีรสขมๆหน่อยนะคะ อืม ขม
บริการดีไหมคะ
ก็ดีนะคะ นี่ อันนี้เป็นร้านกาแฟ จะมีข้างในถ้าเพื่อนๆชอบนั่งแอร์นะคะ ข้างนอกก็จะดีเหมือนกัน เพราะว่าเป็น โต๊ะ เย็นๆนะคะ ต้องมาตอนเย็นนะคะ ประมาณบ่ายสองบ่ายสามได้อยู่ นะคะ ถ้ามาตอนเที่ยงๆก็ไม่ไหวนะคะ น่าจะร้อน มาตอนแบบประมาณเย็นๆหน่อยนะคะ มันจะเย็นมากเลย เนี่ยลมพัดมาน้องมะลิเย็นมากเลย
ชื่อร้านอะไรนะคะ
ชื่อร้านว่า คอ ร้าน ชื่อร้านอะไรนะ
คาเฟ่ดูคลอง
เออ คาเฟ่ดูคลองค่ะ จำไม่ค่อยได้ค่ะเนี่ย นี่ค่ะ ตรงนี้เขาจะเป็นให้แบบมีตะข่ายนั่ง เดี๋ยวน้องจะพาไป นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นตาข่ายนะคะ ถ้าเกิดคุณแม่ที่ที่มีเด็กตัวเล็กๆก็อยากให้มามุมนี้ ไม่ต้องมามุมนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะแบบ ได้นะ นี่ค่ะ มันมีสองเชือกนะ มีสองเชือก เนี่ยเราก็ขาสั่นอยู่นะคะเนี่ย ก็ปลอดภัยแหละค่ะ เชือกมันเหนียว ค่ะ นี่ตรงนี้ก็นอนได้เลยนะคะ แต่น้องลิไม่นั่ง น้องลินั่งไปแล้วเจ็บตูดมากเลย ค่ะ นี่มาดูตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นโซนถ่ายภาพหรือนั่งกินกาแฟก็ได้นะคะ นี่ แล้วก็จะเห็นคลองด้วย ถ่ายเห็นคลองเลย เมื่อกี้เราไม่เห็นเรือก๋วยเตี๋ยวค่ะ เขาพายเรือมีแก๊สด้วยนะคะ เป็นเรือหางยาวค่ะ ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูร้านนะคะ นี่ค่ะตรงนี้จะเป็นร้านนะคะ จะมีอาหารอิตาลี อาหารไทยหลังฝรั่งเศสก็มีนะคะ มีพวกพิซซ่าอะไรอย่างนี้ก็มีค่ะ นี่เป็นร้านที่ ดูดีนะคะ นี่เป็นแบบ ข้างในจะเป็นโต๊ะสีขาวๆ มีผ้าปูเรียบๆนะคะ คล้ายๆภัตตาคารเลย แต่ว่าและสำหรับคลิปนี้น้องมะลิขอตัวลาไปก่อนนะคะ เฮ้ย คุณแม่หนูจะตกแล้ว ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย